มาดูกันนะครับว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะมีนโยบายเตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังเรื่องของไข้หวัดนกสายพันธุ์นี้อย่างไรนะติดตามจากคุณสุธิดา ปล้องพุดซานะครับ
และนี่ก็คือห้องปฏิบัติการภายในกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ แม้ว่าเชื้อไข้หวัดนก H7N9 จะยังไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย แต่ว่าที่นี่ก็เตรียมพร้อมรับมือกันอย่างเต็มที่ค่ะ เชื้อไข้หวัดนกสายพันธุ์ H7 มักพบระบาดในสัตว์ปีก และการติดเชื้อสู่คนเป็นไปได้ยาก เว้นแต่เป็นผู้สัมผัสกับสัตว์ปีกโดยตรง ซึ่ง สถานการณ์ในต่างประเทศ
It is not a cause for alarm.
มีผู้ติดเชื้อไวรัสตัวนี้เสีย ชีวิต ไปแล้ว 2 คน
So there should be no Advise people to see a doctor as soon as hospitals in Shanghai say well as in hospital wards.
แม้ว่าประเทศไทยจะยังไม่พบการระบาด แต่ก็ ทำให้หลายคน เริ่มหวั่นใจ
So far, there is no
การที่เราสามารถตรวจนะคะในรายที่ผู้ป่วยสงสัยมีอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่ แล้วส่งตรวจมาเนี่ยเราสามารถดูได้ว่า น่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะ แต่สำหรับสายพันธุ์ที่เป็น H7N9 เลย ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เองขณะนี้อาจจะยังตรวจเองไม่ได้ แต่ เขาต้องตรวจตัวอื่นๆก่อน ถ้าเจอว่าเป็น H1 H5 อะไรเนี้ยก็จบไปนะคะ แต่ถ้าไม่เจอก็จำเป็นต้องส่งเข้ามาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งขณะนี้เราเตรียมความพร้อมที่จะสามารถตรวจ H7 นี้ได้แล้วนะคะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สามารถตรวจหาไข้หวัดนกสายพันธุ์ H7 ด้วยวิธีคัดกรอง ตรวจหาสารพันธุกรรมและวิธีลำดับเบส ซึ่งกระบวนการเบื้องต้นจะทราบผลว่าเป็นไข้หวัดในกลุ่มไหน ภายใน 8 ชั่วโมง และจะใช้เวลาอีก 12 ชั่วโมงเพื่อหาว่าเป็นสายพันธุ์ใด
ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจาก WHO แล้วก็ CDC สหรัฐอเมริกา ที่ส่ง เรียกว่าเชื้อต้นแบบหรือเรียกว่า primer เนี่ยมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ในสิ่งส่งตรวจหรือเลือดของผู้ป่วย เพื่อเปรียบเทียบกับตัวต้นแบบที่เราได้รับนี้ได้นะคะ เพื่อ confirm ว่าให้ยืนยันว่าเป็นตัวนี้จริง ค่ะ
นอกจากกระทรวงสาธารณสุขจะเตรียมความพร้อมแล้วสำหรับผู้เลี้ยงที่ต้องสัมผัสกับสัตว์ปีก ก็ควรป้องกันตัวเอง ไม่ให้ติดเชื้อได้ง่าย โดยเฉพาะตา เพราะไข้หวัดนก H7N9 จะต่างจากชนิดอื่นตรงที่คนไข้จะมีอาการตาอักเสบด้วย เมื่อผู้เลี้ยงสัตว์ปีกจะต้องปฏิบัติงาน ควรสวมหน้ากากอนามัย แว่นตา ถุงมือ หมวก รองเท้าบูท และล้างมือทุกครั้ง ห้ามนำสัตว์ปีกที่ตายผิดปกติมาปรุงอาหารแต่ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ และที่สำคัญ
There is no vaccine against H7N9 virus.
ต้องสังเกตตัวเอง ถ้ามีอาการไข้ ท้องเสีย ตาอักเสบ ภายใน 10 วันหลังสัมผัสสัตว์ปีก ควรรีบพบแพทย์ทันที ขอบคุณการรายงานภาคสนามจาก DTAC เกษมอินทปัตถ่ายภาพ สุธิดา ปล้องพุดซา เนชั่นทีวี รายงาน